ตอบคำถามทำงานกลางแจ้งจนฝ้าขึ้นยิ่งดูแลฝ้ายิ่งลามจะทำอย่างไรดี เป็นคำถามจากลูกค้านะคะที่ทำงานอยู่กลางแจ้งทุกวันทุกวัน จนเห็นละเป็นรอยฝ้าขึ้น จึงซื้อหาครีมตามท้องตลาดมาทาเองค่ะ สุดท้ายตอนนี้ฝ้าเข้มมากๆ รู้สึกอายกลุ้มใจ เวลาออกจากบ้านทีไม่มั่นใจจะต้องเอาแมสมาปิดนะคะ หรือไม่ก็ต้องใส่หมวก ไม่อยากให้ใครทัก ไม่อยากให้ใครเห็น กับเคสนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าถ้าเราหลงไปใช้ครีมพวกขาวไวใสเร็วหรือครีมที่มีสาร เช่นสารประหลอด สารตะกั่ว หรือจะเป็นไฮโดรควิโนนที่ผสมอยู่ในครีม หรือจะเป็นสารสเตียรอยด์อันนี้อันตรายมากๆ เพราะมันจะขาวไวในช่วงต้นเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นทำให้ผิวบางได้ ออกแดดจะแสบแดง พอหลังจากหน้าแดงแล้วฝ้าจะขึ้นและลามเต็มใบหน้า ยิ่งคนที่ทำงานกลางแจ้งเจอแดดอยู่แล้ว ฝ้าที่มีอยู่จะยิ่งลามไวมากๆ และเข้มสุดๆเลยค่ะ ทีนี้จะทำยังไงบ้าง ไอเทมจำเป็นนะคะ ที่จะต้องมีเลยตอนนี้ก็คือครีมกันแดด ต้องหาซื้อเลยนะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกที่กันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แสงสีฟ้า แล้ววิธีการทาสำคัญมากๆค่ะ มีครีมกันแดดดีแล้วแต่ทาผิดไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันจะกันเรื่องของแสงแดดเรื่องของฝ้าไม่ได้อ่าทีนี้ถ้ามีครีมกันแดดแล้วต้องทาให้ถึงสองข้อนิ้วชี้และทาซ้ำระหว่างวันทุก สองถึงสาม ชั่วโมงด้วย อีกส่วนหนึ่งก็คือการหาซื้อครีมบำรุง ต้องเป็นตัวที่อ่อนโยนปลอดภัยไม่มีสารนะคะ ลดเม็ดสีเมลานินจะช่วยให้ฝ้าเราจางลงได้ ซึ่งอาจจะไม่ได้ ไวใน สาม วัน เจ็ด วันต้องใช้เวลา กระบวนการถ้าเป็นครีมที่ปลอดภัยลดเม็ดสีเมลานินต้องให้เวลาเขา เพราะว่าผิวของเราจะมีการผลัดเซลล์ผิวประมาณ ยี่สิบแปด วันก็คือ หนึ่ง เดือนนะคะ จะเห็นเริ่มเห็นความแตกต่าง เริ่มเห็นว่าฝ้าเราจางลง ต้องอดทนค่ะ วันนี้ก็มีมาแนะนำนะคะสำหรับใครที่เป็นฝ้าเลือกบำรุงเนี่ย เกดแนะนำตัวนี้ค่ะ เซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน เติมน้ำให้ผิวจะได้ในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำลดอาการแสบแดงเวลาออกแดด และยังช่วยปลอบประโลมเซลล์ผิวนะคะ อย่างมาออกแดดแบบนี้หน้าเราจะไม่แดง หน้าเราจะไม่คล้ำ แล้วก็ฟื้นฟูเซลล์ผิวได้ไวมากๆ ทาครีมทาทาแป้งก็จะติดหน้าดีขึ้นนะคะ ตัวเซรั่มตัวนี้ใช้เช้าเย็นค่ะ เช้าทาบางๆตามด้วยกันแดด ตอนเย็นหลังล้างหน้าเสร็จให้ทารอบแรกทั่วใบหน้า รอบสองทาซ้ำจุดที่มีฝ้ามีกระนะคะ ส่วนตัวกันแดดที่ดีต้องมีทาแล้วเราจะได้ทาในปริมาณที่ถูกต้องได้ไม่เหนียวไม่มันตัวนี้เลย บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกที่กันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แสงสีฟ้า ตัวนี้เข้าได้ทุกสีผิวนะคะ แล้วก็ทาทับเมคอัพระหว่างวันได้ด้วยขนาดใหญ่บึ้ม หนึ่งร้อย กรัม ราคาโปรสำหรับตัวนี้นะคะที่คนถามมาก็คือ สามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ และสุดท้ายนะคะ ลมแรงนิดนึง ล้างหน้าที่ดีไม่แห้งตึง สบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY ค่ะ ตัวนี้ลดสิวลดฝ้าได้ด้วยกับชุดดูแลฝ้า สาม ชิ้น อ่าก็จะมีเซรั่มนะคะ กันแดดและสบู่ในราคาพิเศษ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นส่งฟรีทั่วไทยค่ะ ฝ้าเป็นแล้วไม่หายขาดแต่สามารถดูแลให้จางลงได้อย่างถูกวิธี มีอะไรปรึกษา KETHY นะคะ เราเป็นกำลังใจทุกเคสค่ะ ขอบคุณค่ะ